เราต่างหมดไฟในสังคมคลั่งไคล้การทำงาน สังคมแข่งขันสูงของเรากำลังส่งผลร้ายต่อปัจเจกในยุคสมัยใหม่ วัฒนธรรมความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีมัลติทาสที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้แทนที่จะช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต กลับก่อให้เกิดความผิดปกติทางจิตทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้า โรคสมาธิสั้น ไปจนถึงความผิดปกติทางบุคลิกภาพแบบก้ำกึ่ง ความเครียด และอาการเหนื่อยล้ามิได้เป็นเพียงประสบการณ์ส่วนบุคคลเท่านั้น หากแต่เป็นปรากฏการณ์ทางสังคม และประวัติศาสตร์ด้วยในโลกซึ่งการฉุกคิดทวนกระแสอาจอ่อนกำลังลงกว่าเดิม บยองชอน ฮัน ใช้วรรณกรรม ปรัชญาวิทยาศาสตร์ และสังคมศาสตร์ เพื่อสำรวจผลเสียที่เกิดขึ้นเมื่อเราหันไปเชื่อมโยงกับโลกภายนอกตลอดเวลา และเลิกหยุดพักเพื่อคิดใคร่ครวญด้วยปัญญา เราต่างหมดไฟในสังคมคลั่งไคล้การทำงาน วิเคราะห์สภาพสังคมร่วมสมัยที่หมกมุ่นอยู่กับความสำเร็จ และประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้คนหมดไฟ และเผชิญกับปัญหาทางจิตใจโดยไม่รู้ตัว บยองชอน ฮัน นักปรัชญาชาวเกาหลีใต้ ใช้แนวคิดทางสังคมศาสตร์ และปรัชญามาอธิบายว่าโลกยุคใหม่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างไร และทำไมเราจึงรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลา ข้อคิดจากหนังสือ เราต่างหมดไฟในสังคมคลั่งไคล้การทำงาน 1. การใช้ชีวิตที่ผลักดันตัวเองอย่างไร้ขีดจำกัด ในสังคมที่เต็มไปด้วยการเรียกร้องให้ทำมากขึ้น และมากขึ้น เราถูกผลักดันให้เป็นผู้ทำงานได้ดีจนลืมข้อจำกัดของร่างกาย และจิตใจ การไม่มีเวลาหยุดพักกลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จ แต่มันกลับทำให้เราสูญเสียความสามารถในการชื่นชมความเรียบง่าย ความเหนื่อยล้าจากการทำงานเกินขอบเขตนั้นบั่นทอนพลังสร้างสรรค์ จนบางครั้งเราลืมถามตัวเองว่าเราทำสิ่งเหล่านี้ไปเพื่ออะไร ในที่สุดการวิ่งหาผลสำเร็จอย่างไม่รู้จบก็ทำให้เราสูญเสียตัวตนไปโดยไม่รู้ตัว 2. ความเหนื่อยล้าไม่ได้เกิดจากการทำงาน แต่เกิดจากความคาดหวังในสังคมปัจจุบัน ความเหนื่อยล้าไม่เพียงเกิดจากการทำงานหนัก แต่จากความคาดหวังที่เราแบกรับตลอดเวลา เราคาดหวังให้ตัวเองเป็นทั้งผู้ประสบความสำเร็จ และผู้ได้รับการยอมรับจากสังคม ความกดดันนี้ผลักดันเราเข้าสู่การเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่นตลอดเวลา จนเราลืมว่าความสุขแท้จริงมาจากการรู้จักยอมรับตัวเอง การล้มเหลวจึงกลายเป็นสิ่งที่เราหวาดกลัว แทนที่จะมองเห็นว่าเป็นโอกาสให้เราได้พัก และเรียนรู้ 3. สังคมแห่งการเฝ้าตรวจสอบตัวเอง โลกของเรากลายเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่เพื่อความสุข แต่เพื่อการแข่งขัน เราตรวจสอบตัวเองทุกวันเพราะกลัวจะไม่ทันโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว แต่การพยายามเป็นคนที่ดีกว่าคนอื่นนั้นทำให้เรารู้สึกไม่เคยพอใจกับสิ่งที่เราเป็น ความกดดันนี้ทำให้เราต้องใช้ชีวิตอย่างไม่ผ่อนคลาย สุดท้ายแล้วการวิ่งไล่ตามความเป็นเลิศตลอดเวลาทำให้เราลืมวิธีที่จะอยู่กับปัจจุบัน และผ่อนคลาย 4. ผลของการแสวงหาความสำเร็จคือการตัดขาดจากอารมณ์ การหมกมุ่นกับเป้าหมาย และความสำเร็จทำให้เราตัดขาดจากอารมณ์ และความรู้สึกของตนเอง เราเริ่มมองว่าความอ่อนแอเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ และเราหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ไม่สบายใจ แต่นั่นทำให้เราสูญเสียความสามารถในการเชื่อมโยงกับผู้อื่น และกับตัวเอง การมีความรู้สึกก็เหมือนกับการปล่อยให้ตัวเองได้พัก และรีเซ็ต แต่ในสังคมแห่งความก้าวหน้า เรากลับมองข้ามมันไปอย่างไม่ใยดี 5. สังคมแห่งประสิทธิภาพทำลายความสามารถในการหยุดพัก ในโลกที่การทำงานอย่างต่อเนื่องถือเป็นคุณค่า การหยุดพักและใช้เวลาเพื่อตัวเองกลายเป็นเรื่องที่ถูกมองข้าม การพักผ่อนถูกมองว่าเป็นการเสียเวลา ซึ่งทำให้เราเข้าสู่สภาวะเบิร์นเอาได้ง่ายขึ้น การทำงานอย่างไม่หยุดยังทำให้เรารู้สึกอ่อนแอทางร่างกายและจิตใจ จนทำให้การทำงานที่เราเคยรักกลายเป็นสิ่งที่ทรมาน การกลับมาทบทวนว่าเราควรหยุดพักเมื่อไหร่เป็นเรื่องสำคัญในสังคมที่ไม่รู้จักหยุด 6. ความอ่อนแอคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นตัว เมื่อถึงจุดที่ร่างกายและจิตใจอ่อนแอที่สุด มันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าถึงเวลาต้องหยุด การยอมรับว่าเรากำลังหมดแรงเป็นขั้นแรกในการฟื้นฟูพลัง การเผชิญกับความเหนื่อยล้า และเปิดใจรับความช่วยเหลือจากคนรอบข้างคือสิ่งที่จะทำให้เราฟื้นตัวได้ สังคมสมัยใหม่สอนให้เรามองความอ่อนแอเป็นความล้มเหลว แต่จริงๆแล้วมันคือโอกาสที่จะได้กลับมาดูแลตัวเอง และเริ่มต้นใหม่ด้วยพลังที่สดชื่น 7. ความสำเร็จที่แท้จริงคือการรู้จักความพอเพียง การวิ่งไล่ตามความสำเร็จในสังคมแห่งการแข่งขันทำให้เรามองข้ามความพอเพียงที่แท้จริง เมื่อเราเริ่มมองเห็นว่าความสุขนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณความสำเร็จ แต่เป็นการมีชีวิตที่สมดุล และสามารถรับรู้ถึงความสุขในทุกๆวัน การหยุดพักและรู้จักพอเพียงกับสิ่งที่เรามีทำให้เรากลับมารู้สึกถึงความมีคุณค่าในชีวิตของเราเอง การมองหาความสุขจากภายในแทนที่จะวิ่งหาจากสิ่งภายนอกเป็นสิ่งที่สำคัญในสังคมที่หมุนอย่างรวดเร็วนี้ 8. เรากำลังถูกครอบงำด้วยพลังบวกที่เป็นอันตราย การที่สังคมปัจจุบันถูกครอบงำด้วยวัฒนธรรมเชิงบวกที่มากเกินไป ซึ่งกลายเป็นแรงกดดันแทนที่จะเป็นแรงผลักดัน คนถูกกระตุ้นให้ทำมากขึ้นเก่งขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นจนกลายเป็นการบีบบังคับตัวเองให้ต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัว สิ่งนี้แตกต่างจากยุคก่อนที่คนทำงานเพราะถูกกดขี่จากภายนอก เช่น ระบบชนชั้น แต่ปัจจุบันเรากลายเป็นผู้กดขี่ตัวเองเราต้องทำงานหนักขึ้นเรื่อยๆโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเรากำลังทำร้ายตัวเอง และสุดท้ายก็หมดไฟ 9. ความสำเร็จเท่ากับความสุขในโลกที่เน้นการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เราถูกปลูกฝังให้เชื่อว่าการทำงานหนักและความสำเร็จคือสิ่งที่นำไปสู่ความสุข อย่างไรก็ตามความเป็นจริงคือ ยิ่งเรามุ่งมั่นเพื่อความสำเร็จมากเท่าไหร่ เรายิ่งสูญเสียการใช้ชีวิตไปมากขึ้นเท่านั้น สังคมทุนนิยม และเทคโนโลยีทำให้เส้นแบ่งระหว่างงาน และชีวิตส่วนตัวเลือนลางลง เราออนไลน์ตลอดเวลา ทำงานได้จากทุกที่ ทำให้เราไม่สามารถหยุดพักได้อย่างแท้จริง เราควรให้ค่ากับเวลาว่างมากขึ้น ฝึกที่จะอยู่เฉยๆโดยไม่ต้องทำอะไรเสมอไป ตระหนักว่าความสุขไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำงานหนักเสมอไป 10. เรากำลังถูกเปลี่ยนเป็นเครื่องจักรผลิตผลงานปัจจุบันเราไม่ได้เป็นเพียงแรงงานอีกต่อไป แต่กลายเป็นเครื่องจักรที่ต้องผลิตผลงานให้ได้มากที่สุดเรามีเครื่องมือและเทคโนโลยีที่ช่วยให้ทำงานได้ตลอดเวลา ซึ่งแทนที่จะช่วยให้เรามีเวลาว่างมากขึ้น กลับทำให้เราทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ในอดีต คนงานถูกกดขี่โดยนายทุนที่บังคับให้ทำงานหนัก แต่ในยุคปัจจุบัน เราเป็นทั้งเจ้านาย และลูกจ้างของตัวเอง เราบังคับตัวเองให้ทำงานหนักขึ้นเพื่อแข่งขันในสังคมที่ให้คุณค่ากับผลลัพธ์มากกว่าความเป็นมนุษย์ลดการใช้ชีวิตแบบต้องมี productivity ตลอดเวลาหยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ให้เวลากับตัวเอง และกิจกรรมที่ไม่จำเป็นต้องมีเป้าหมาย 11 เราหมดไฟเพราะไม่เคยหยุดพักจริงๆในอดีต คนทำงานหนักแล้วก็หยุดพักได้ แต่ปัจจุบันเรากลายเป็นคนที่หยุดไม่ได้แม้ในเวลาว่าง เราก็ยังต้องหากิจกรรมทำ เช่น การเรียนรู้เพิ่มเติม การพัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือแม้แต่การเล่นโซเชียลมีเดียก็กลายเป็นการทำงานไปโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ขาดหายไปจากชีวิตคนยุคใหม่คือความสงบ และการได้อยู่กับตัวเองซึ่งเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์ได้พักฟื้นจากความเหนื่อยล้า ฝึกทำสมาธิ หรือทำกิจกรรมที่ไม่ต้องการผลลัพธ์ ลดการใช้เทคโนโลยี และให้เวลากับตัวเอง หยุดพักโดยไม่รู้สึกผิด 12 โลกต้องการการปฏิเสธมากขึ้น เราถูกสอนให้ตอบรับทุกโอกาส เช่น งานพิเศษ โปรเจกต์เสริม หรือโอกาสทางธุรกิจ ทำให้เราทำงานหนักเกินไป และไม่มีเวลาสำหรับตัวเองศิลปะของการปฏิเสธเป็นสิ่งที่มนุษย์ยุคใหม่ต้องเรียนรู้ เราควรกล้าที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น และเลือกทำเฉพาะสิ่งที่สอดคล้องกับชีวิตที่เราต้องการจริงๆ 13 สังคมคลั่งไคล้ความสำเร็จคือกับดักที่เราสร้างขึ้นเอง ในอดีต สังคมใช้กฎระเบียบ และข้อห้ามมาควบคุมผู้คน แต่ในยุคปัจจุบัน เราถูกควบคุมผ่านแนวคิดเรื่องความสำเร็จ และการพัฒนาแทน คนไม่ต้องถูกบังคับอีกต่อไป แต่ถูกกระตุ้นให้อยากทำ และต้องทำให้ได้เพื่อให้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้หลายคนกลายเป็นนักโทษของตัวเอง และหมดไฟไปในที่สุด 14 เราคือทั้งนาย และทาสของตัวเอง สังคมยุคใหม่ทำให้เรากลายเป็นทั้งผู้ควบคุม และผู้ถูกควบคุมในคนเดียวกัน เรากดดันตัวเองให้ต้องทำงานหนักขึ้น ต้องพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ ต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุดตลอดเวลา แนวคิดนี้ทำให้เราไม่มีโอกาสได้พัก และสุดท้ายก็หมดแรงทางจิตใจ 15 ความคิดเชิงบวกที่มากเกินไปอาจเป็นอันตราย ปัญหาทางจิตใจอย่างโรคซึมเศร้า และภาวะหมดไฟไม่ได้เกิดจากพลังลบแต่เกิดจากพลังบวกที่มากเกินไป เราถูกกระตุ้นให้คิดว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้แต่เมื่อล้มเหลว เรากลับโทษตัวเองอย่างรุนแรง เพราะเราเชื่อว่าความล้มเหลวนั้นเป็นความผิดของเราเอง เป็นการสะท้อนปัญหาสังคมยุคใหม่ได้อย่างลึกซึ้ง มันชี้ให้เห็นว่าการหมดไฟไม่ได้เป็นเพียงปัญหาส่วนตัว แต่มันเป็นผลผลิตจากระบบสังคมที่บีบให้เราต้องทำให้ได้ และต้องเป็นที่ยอมรับหากเราต้องการหลุดพ้นจากวงจรนี้ เราต้องกล้าที่จะช้าลง หยุดพัก และให้คุณค่ากับตัวเองโดยไม่ต้องยึดติดกับความสำเร็จเสมอไป